อมฤตพจนา พุทธศาสนสุภาษิต สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ.ปยุตโต สารบัญหน้าที่ 35 หมวดเรื่องการเลี้ยงชีพสร้างตัว ขอเชิญทุกท่าน ที่สนใจใคร่ในการสดับรับฟัง พุทธศาสน สุภาษิต ขอเรียนเชิญสดับรับฟังณโอกาสนี้ ทุรวา อุทธตาวินทเตทนัง ความขยันเอาธุระ ทำเหมาะจังหวะ ย่อมหาทรัพย์ได้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 15 สมุฏฐาเปติอัตตนัง อนุตอักขิวะสันธมัง ตั้งตัวให้ได้เหมือนก่อกองไฟจากกองน้อยๆ พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 โภเค สังหรมานัสสะ ภะระรัสสะอิริยโต เก็บรวบรวมทรัพย์สิน เหมือนน้ำผึ้งรวมน้ำหวานสร้างรวงรัง พระไตรปิฎก เล่มที่ 11 โภคา สันนิยังยันติ วัปปิโกวูปยีจติ ทรัพย์สินย่อมพอกพูนขึ้นได้เหมือนดัง กองจอมปลวกฉันใด ผู้ โพกพูนทรัพย์ ก็ ย่อมได้ทรัพย์สินฉะนั้น พระไตรปิฎกเล่มที่ 11 ขยันทำงาน ไม่ประมาท เฉลียวฉลาดในการจัดการ การเลี้ยงชีพแต่พอเหมาะพอดี ย่อมรักษาทรัพย์สมบัติให้คงอยู่และเพิ่มทวีได้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 23 นะนิ กัจยาธนังหเร ไม่พึงหาทรัพย์ด้วยการคดโกง พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 ธัมเมนะวิตเมเสยยะ พึงหาเลี้ยงชีพโดยทางชอบธรรม พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 ปโชชเยธัมมิกังโสวินัชชัง พึงประกอบการค้าที่ชอบโดยธรรม พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ความน่ารังเกียจการได้ยศได้การได้ลาภการเลี้ยงชีพด้วยการยอมลดคุณค่าของชีวิต หรือด้วยการประพฤติอธรรม นั้นไม่ควรอย่างยิ่ง พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 ถึงไม่ได้แต่ ชอบธรรมยังดีกว่าได้โดยไม่ชอบธรรม อลาโภธัมมิโกเสยโย ยันเจลาโภอธัมมิโก พระไตรปิฎกเล่มที่ 26 ยถาพุตตัญจะพยาหระ จงทำงานให้สมกับอาหารที่เราบริโภค พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 ชีวิตจะอยู่ได้ที่ไหน พึงไปณที่สถานที่นั้น ไม่พึงให้ที่อยู่ฆ่าตนเองเสีย พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 เทววตาตะปะ ทกานิ ยัตถะสัพพังปฏิทิตัง อลันทัสสะจะโยลาโภ ลันทัสสะจานุรักขณา ผลประโยชน์ทั้งปวง ตั้งอยู่ที่หลักสองประการคือ การได้สิ่งที่ยังไม่ได้ และการรักษาสิ่งที่ได้แล้ว พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 นะหิจิตตามยาโภคา อัตถิยาปุรัสสะวา โภคะของใคร ไม่ว่าสตรีหรือบุรุษ ถึงจะสำเร็จเพียงด้วยคิดเอาย่อมไม่มี พระไตรปิฎกเล่มที่ 28 สกัมมุนาโหติพลูปปัตติ ความอุบัติแห่งผลย่อมไม่ได้ด้วยการกระทำของตน พระไตรปิฎกเล่มที่ 27 คนใดชอบนอน ชอบมั่วสุม ไม่เอางาน เกียจคร้าน เอาแต่โกรธ งุ่นง่าน นั่นคือปากทางของความเสื่อม นิทธาสีลี สภาสีลี อนุฏฐตาจะโยนโร อโลโสโกทะปัญญาโน ตังปราภวโตมุขขัง พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ปัญญาวาพุทธิสัมปันโน วิธานวิธิโกวิโถ กาลัญญูสมยัญญูจะ สราชวติงวเส คนมีปัญญาประกอบด้วยความรู้ ฉลาดเฉลียวในวิธีจัดงาน รู้จักการ รู้จักสมัย จึงควรเข้ารับราชการ พระไตรปิฎกเล่มที่ 28 คนขยันในหน้าที่ความรับผิดชอบ ไม่ประมาท เอาใจสอดส่องตรวจตรา จัดการงานให้เรียบร้อยเป็นอันดี จึงควรเข้ารับราชการได้ อุทธตากัมมะเถยสุ อปมัตโตวิจะโข สุสังวิหิต ตัมปัตโตสราชวิติงวเส พระไตรปิฎกเล่มที่ 28 อนากุลาจะกัมมัตตา เอตัมมังคลมุตตมัง การ ทำงานไม่คั่งค้างสับสน เป็นมงคลอันสูงสุด พระไตรปิฎกเล่มที่ 25 อนากุลาจกัมมันตา เอตัมมังคลมุตตมัง ขออนุโมทนา ในกุศลเจตนาของท่านผู้ได้เข้ามาร่วมสดับรับฟัง หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าการได้นำ สาระธรรม เกี่ยวกับ อมฤตธรรมพจนา พุทธศาสนสุภาษิต ที่ได้กล่าวมาในโอกาสนี้ หวังว่าท่านคงได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขอกุศลเจตนาที่ ผู้ได้จัด บันทึกเสียง ให้สำเร็จผลดังที่ ตั้งมุ่งมา่ปรารถนาและหวังให้ท่านนั้น ประสบกับความสำเร็จในการเลี้ยงชีพสร้างตัว ขออนุโมทนาสาธุณ โอกาสนี้ ขอบคุณครับ